สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแกะพัสดุเงินกันนะคะ โอเค ก็อันนี้เออส่งมาตั้งแต่วันไหนอะ ไม่แน่ใจค่ะ เพราะว่าเราไปเข้าค่ายมาเนาะก็เลย ไม่ได้ เออก็เลยไม่รู้ว่าส่งมาวันไหนนะคะ นี่นะ อืม นี่ค่ะ ส่งแบบ อี เอ็ม เอส คือคลิปนั้นมีคนบอกว่าแกะโหดไป <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แกะแรงไปอะไรงี้ อ่า แป๊บ นี่นะคะก็จะเป็น ของข้างใน มีมาโพนี่ด้วย ออกมาดูกัน เดี๋ยวดูโน้ตกันก่อนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ สวัสดีจ้าพี่พลอย ขออ่านในใจนะ อันนี้คือเราจะมีกฎเออในการ ส่งเงินทางไปรษณีย์นะคะ โอเค โอเคค่ะ เอ้ย อ๋อ โอเคค่ะ นี่มาโพนี่ ก็ ขอบคุณน้องมากเลยนะคะ น่ารักมาก เดี๋ยวจะเอาไปให้น้องเล่นนะ น้องชอบเล่นมาโพนี่ แล้วก็กระดาษโน้ตน่ารัก ไม่มีผู้น่ารัก เสียงออกจะแหบๆนิดนึง แล้วก็ที่ได้ยินเสียงขวดน้ำนี่ไม่ใช่อะไรนะ หมามันกัดเล่น <laughs> นี่โอเค โอเคค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ